พี่ครับอนุสาวรีย์ย่าโมไปทางไหนนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปที่อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ เข้าที่ประตูโรงพยาบาลค่ายนะครับเลี้ยวมาก็จะเจอเจ้าที่สารวัตรทหารนะครับ ก็จะทำการ พอดีผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ทำการแลกบัตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แลกบัตรกับเจ้าที่สารวัตรทหารไปที่เรียบร้อยอ่าพี่ครับอนุสาวรีย์ย่าโมไปทางไหนนะครับ
ขับเข้ามานะครับ เห็นป้ายไหมครับ ตรงป้ายขาวๆครับ ตรงแยก ขี่ตรงไปสักประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อนุสาวรีย์จะอยู่ทางขวามือครับ
ครับ เดี๋ยวเอ่อก็จะตรงไปกับพี่เจ้าที่สารวัตรทหารนะครับ มันจะมีป้ายบอกเดี๋ยวผมไปด่วนขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับเชิญครับ
นี่ครับ เราก็ขี่ตรงมาเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเจอนะครับ เจอป้าย อนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารีนะครับ แบบจำลองห้าร้อยเมตร ระยะ ห้าร้อยเมตรนะครับ ตรงไปเดี๋ยวผมก็จะตรงไปกันนะครับ ก็มาในค่ายนะครับ ก็ จะจำกัดความเร็วอยู่ที่ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีป้ายบอกครับ ผมก็จะตรงมานะครับ เรื่อยๆนะครับ ให้เห็น ก็คือจะไม่ตัดนะครับ พอจะได้คำนวณเวลาออกว่าจะ ใช้กี่นาทีนะครับ ก็จะได้เห็นกันนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายนะครับ ใครหิวก็แวะได้นะครับ มีร้านขายของชำนะครับ ตามสั่ง ร้านขายของชำก็มีครับ มาตรงมา มันยังมีซอยบอกนะครับ นี่ก็ปลายฟ้าซอยสามนะครับ ปลายฟ้าซอยสี่โอ้ผมเห็นแล้วครับ นู่นครับ อยู่เลยซอยห้ามานะครับปลายฟ้าซอยห้าเลยมานิดนึง นี่นะครับ สังเกตง่ายป้ายสามสิบถึงแล้วครับ อนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารีนะครับ หรือย่าโม นะครับ ก็ ถึงแล้วครับ ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จากตรงนู้นขี่มาจาก ทางเข้านะครับ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ สองนาทีได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่ขอบคุณครับ